เสียงระฆังก็ได้
เช็คอยู่นะครับพี่อะไรนะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
ผมเช็คอยู่นะน้องแอนไม่มีนะสั่งกับใคร
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาตัวค่อยไม่ได้ดิ
อย่า อย่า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 ฝันว่าสั่งแล้วก็มาบอกนะ ไม่ได้เด้อ
ผมเช็คดิร้อยก้อนนี่
ต้องสั่งจริงเด้อ
ผมเช็คดิสั่งจริงบ่อย่าเด้อย่าเด้คอยเช็คดิแอดมินกำลังตอบมาอยู่ สั่งเข้าไปครับที่ไลน์แอดพีพีสกิน Official นะครับ สั่งเข้าไปเลยนะทีนะครับ มีออเดอร์ร้อยก้อนมาโอ้โหดีใจมากนะครับ เดี๋ยวกำลังเช็คอยู่ว่าจริงหรือไม่จริงไอมินอ้อโอ้ยโอเคโอเคสั่งไอมินอ้อโอเคโอเค เชื่อถือได้
โอ้โหร้อยก้อน
โอ้โห
โอ้ร้อยก้อน สุดยอด
ขอบคุณออเดอร์นะฮะ จากคุณคิมมี่นะครับผม
จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณมากครับ คุณจิมมี่ครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ผัวรักผัวหลงนะครับ
คนจริง คนจริง
ขอให้ทำมาค้าขึ้นนะครับ ขอให้ร่ำรวยๆครับถูกหวยรวยล้านนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้พรุ่งนี้ขอให้ท่านถูกหวยร้อยล้านนะครับนะออกนะครับ ไม่รู้จะอวยพรอะไร
ซื้อร้อยก้อนก็ได้ร้อยล้าน
น้องอ้อ น้องอ้อ น้องอ้อครับ น้องอ้อ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับน้องอ้อก็ชัดเจนแล้วแหละนะครับ
ใครสั่งหนึ่งก้อนก็จะได้หนึ่งล้านในวันพรุ่งนี้นะฮะ
แม่หนูไปก่อนนะไปไหนจ้ะ
ขายของ
โอเคไปขายนะครับ เรามาเราจะสร้างดราม่าอะไรให้พี่ให้ให้อิสระดีเนาะ
ไม่มีเลยครับ เพราะว่าเพราะว่าดราม่านี้รับตั้งแต่วันแรกแล้ว จนป่านนี้ชินแล้ว
นี่ไงนี่ครับ ผมบอกเลยนะครับนะ เดี๋ยวกลับไปกระเทยจะไปรีวิวให้ดูบ้านลุงพลนะครับ
เอาอีกแล้ว
นะครับ นี่ครับสบู่ใช้ดีครับกลิ่นธรรมชาตินะครับ ผมบอกเลยนะครับสบู่ไหนที่ใช้แล้วแบบ
เอ้า สงวนจะโดดมานี่ทำไมล่ะโน่นนะตรงช่องโน้นเขายังยังว่างอยู่โน่นดู
เขาจะไปแซวเจ้าน่ะ
สงวนสกิดเท้า
สวัสดีครับอิสระ สวัสดีครับเพทีสวัสดีครับสกิดเรื่องหัวสกิดข่าวนะครับ
แล้วก็ไม่ดูให้ยายมั่งเลย
ฮะ
จาก
ของยาย
การสั่งซื้อของ
ของยายให้สี่คนยายไม่ต้องกลัวหรอกโอ้โหยายกลัวแม่คอมเมนต์
คุณกฎชวานนะฮะ สั่งมาลองใช้แล้วนะ สบู่หอมนะฮะ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับคุณ
หอมมากหอมมากหอมมาก
ใช่หอมครับหอมครับมันเป็นกลิ่นธรรมชาตินะครับ ผมบอกเลยว่า
ใช่ มัน
มันเป็นกลิ่นธรรมชาตินะครับ ไม่มีการแต่งกลิ่นนะครับ ไม่มีการแต่งกลิ่นนะครับฝาก FC ด้วยนะครับ 69 บาทขนาด 40 กรัม
อืม
นะครับ ใช้ชาตินี้สวยยิ่งชาติหน้ารอเฮ็ดหยัง 69 บาทนี่ แทงหวยหมดเยอะกว่านี้อีก
เนี่ย เดี๋ยวขอชมอันนี้หน่อยดิ
ยิ่ง เออ
ก้อนเดียวไม่น้อยยังไม่หมดเลย
ส่วนผสมหน่อยดิเพราะว่าผมได้กลิ่นแบบ
กินอะ
มันหอมแปลกๆแล้วมันมันมีหอมน้ำผึ้งแล้วมันมีหอมอะไรอีก
มันจะมี
เออ
สักหอมหนึ่ง
มันมีน้ำผึ้งมะพร้าว
อ๋อ ผมว่าหอมมันหอมกลิ่นอะไรนะเนี่ยมันนึกไม่ออก
น้ำมะพร้าวเนี่ยสารสกัดเนี่ยเราไปปีนเอาจากดาวอังคารมานะครับ ผมบอกไว้ให้ดีไม่ดีลงทุนผมนั่งยานอวโลขึ้นไปเอาสารสกัดจากดาวอังคารมาให้ปีนคิดดูดิครับ เออน้ำมะพร้าวเนี่ยเอายอดอ่าหัวเชื้อน้ำมะพร้าวเนี่ย เด็กอายุ 14 ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้จากลังแจ๋วเลยจ้า ใช้ได้ครับนอกยกเว้นเด็กเด็กแรกเกิดนะครับห้ามใช้ครับนะห้ามใช้เด็กแรกเกิดนะครับนะครับใช้
ใช้ใช้พวกนี้แล้วหน้าสะอาดนะครับ เอ่อโอกาสในการเกิดสิวก็ลำบากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ เอ้ยพูดไม่ได้เออ
ก็หน้าสะอาดไง
ขอบคุณคุณแอนแอนนะฮะ FC พลังเงียบนะครับผมนะฮะขอบคุณนะครับ
จริงๆอ่ะ ไม่เชื่อ ผมนั่งยานอวโลนะครับ ไปเอาสารอากาศมาเนี่ยจากดาวอังคารเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่ม
ลง
เริ่ม
จริงๆ FC ลองเอาไปใช้กันเดี๋ยว FC ติดใจ ยายจะสั่งห้าก้อน and ครีมกันแดดจ้าสั่งไปเลยจ้ายาย
สุดยอดเลยนะคะ FC สุดยอดค่ะ
คุณยาย
เออ
ขอบคุณ FC นะคะ
คุณยายอรุณขอบคุณครับ
โอ้โห
คุณยายอรุณนะฮะ
อ่า คุณยายอรุณนะครับผมว่าครับ
FC น่ารัก
คุณยายรุ้
นี่
มาก
จดเบอร์มาเลยคุณยาย
เบอร์ปักหมุดเลยแล้วนะฮะ เดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับผม
เออเขียนไป
ได้
ศูนย์
รอด
แล้วนะร้อยก้อนเต๋อ
เก้าสอง
อย่าไปด่าพ่อเขานะพี่ที
เจ็ดเก้า สี่เจ็ดห้าสองหกนะฮะเบอร์โทรนะฮะ
แค่ด่าตัว คนมาว่าเราก็พอค่ะพี่ทีโอเค โอเค โอเค น้ำตาลเปรี้ยวว่าไงบอสบอสว่าไงนะลูก
น้ำตาลเปรี้ยว
ว่าไงลูกรายงานสถานการณ์ข่าวมาที่ว่าไงลูก มีใครเป็นไงบ้างรายงานข่าวมาจะได้ฟาด
เออพี่นาที
นะ
เออบอกเปรี้ยวหน่อยสิ เออเรื่องดอกมงดอกไม้อะไรเนี่ยเผื่อวันนี้จะได้ไม่ต้องเอ่อสุรหกเหมือนเมื่อวานอีก
ว่า ดอกไม้ก็สั่งได้เลยนะบอสหนูหล่อไหมครับพนาน้ำตาลเปรี้ยวดอกไม้วันนี้สั่งได้เลยนะ สั่งได้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีแถลงหรือเปล่ามันไม่ชัดเราไม่รู้ไง
นั่นนะไงเห็นไหมอย่างนี้เลยเมื่อวานก็อย่างนี้เลย
เออ เออเราก็ไม่รู้เราแต่พูดว่าเราบอกเขามีแถลงแล้วเขาไม่แถลงมาเราเราก็เสียดิจริงป่ะ
โอ้ยเปรี้ยวไว้
จริงป่ะ ก็วันแรกเราไม่ได้แถลงไง
บาทจ้าขนมหวาน
สิบบาทจ้าขนมหวาน FC ท่านใดจะเลี้ยงไหมคะขนมหวานจ้า
ขนมหวานค่ะขนมถ้วยก็มี
ยายขายขนมหวานค่ะกี่บาทยาย
คุณยายมาขายขนม
ชิ้นละสิบบาท สิบบาทจ้า
สิบบาทสิบบาท
ยาย เอามาร้อยหนึ่งเอากะทิให้ผมหน่อยกล่องหนึ่ง
โอ้ บอสซื้อขนมนะฮะ
บอสเหมาแล้วนะคะหนึ่ง
มามาเลี้ยงยูทูบเบอร์มามามา
อันนี้เอาไหม
ร้อย
อันนี้
เดี๋ยว
คะ
กล่องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ยี่สิบค่ะ
เอาอันอันนั้นสองกล่อง
นี่สองกอง
FC นะฮะตอนนี้บอสเหมาขนมนะฮะ
นี่นะคะ
เลี้ยงยูทูบ
เมื่อวานก็เหมาไม่นก
เอาอันนี้
เบอร์นะฮะเมื่อวาน
ไปแล้ว
แล้วก็เอา
ก็เลี้ยง
อันนี้เอาไหม
อันนี้
เมื่อวาน
ยายหมอน
ค่ะ
เมื่อวานก็สั่งเลี้ยงนะฮะ
เอามาร้อยหนึงอะไรก็ได้เอาหยิบมาเลยกินกันแม่น้อยป่ะ
นี่นะบอสหนึ่งร้อยหนึ่ง นี่เดี๋ยวยายเลือกเอง
เอาผสมผสาน
คุณยายมาขายขนม
เอาอันนี้ผสม
อ่าอันนี้หกสิบแล้วค่ะ
นะฮะตอนนี้นะครับ
นี่นะคะใส่ถุงมาเลยค่ะ
สิบบาททุกอย่างเลยใช่ไหมคุณยาย
ยายมาเอาเอาขนมให้แม่ผมก่อนเถอะ
สิบแปดสิบ
ผมอยากกินไอ้นี่ขนม
เก้าสิบหนึ่ง
เอาเอา
ไอ้นี่
ร้อยพอดีค่ะ
เอาบอส เท่าไหร่อะ
ร้อยหนึ่งพอดีค่ะ
บอส
อะไรอ่ะ
ร้อยหนึ่งแล้วเหรอ
ค่ะร้อยหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันหกสิบแล้วค่ะ
อันนี้ไม่เอาค่ะ จะเอาวุ้น
อันนี้ไม่เอาเอาบุญมาสองอัน
ค่ะ เอาเอาเอา
ค่ะ จ้า
ไอชิดไปไหนเนี่ย
ครบร้อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิสระ
นี่นะฮะคุณยายมาขายขนมสิบบาทสิบบาทนะฮะ
ค่ะ
อ้าวสิบบาท
เดี๋ยวมามาเอา
นี่ฮะตอนนี้บอสก็
อ้าวใครจะกินขนมมามามาอันนี้
มาพี่เตือมาพี่เตือมา
บอสก็จะสั่ง
บอสนาทีเลี้ยงขนมอีกแล้วนะคะ FC นะคะ บอสนาทีใจปั้มเหมาขนมหนึ่งร้อยบาทให้พวกเรากินนะคะ ใจดีมาก ๆ เลย นี่นะคะเหมาแล้วนะคะเหมา
ใครที่คุณสบู่ได้ไข่สามฟองผมมีออเดอร์ฟังมากเลยออเดอร์อยากฟังเลยครับเออวันนี้ของพันก้อนได้ไหมครับพี่ทีดื่มกาแฟยังคะยังเลยค่ะ
นี่นะคะ ก็ได้กินแล้วอร่อยไหมคะ KFC หนึ่งนี่น้ำจิ้ม
โอเคครับ เดี๋ยว
สามหนุ่มสามมุมนะคะ FC นะคะสามหนุ่มสามมุมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะบอสเลี้ยงขนมด้วยนะคะ
ที่ไปที่ไปไอ้นี่ไว้หรือเปล่าไปไปเขียนลิขสิทธิ์ไว้หรือเปล่าเอ้าแล้วทำไมเนี่ยไอ้พอตัวกับไอ้นี่เราก็ใจ
กำลังกินขนมกันนะคะ FC นี่
ไอ้สิครับมากินขนมด้วยกันนะครับปักมือครับที่ไลน์แอด
สำหรับคลิปนี้ก็อย่ากดลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสากลติดต่อที่เบอร์โทร
อ้ำแซ่บหลาย
ขนมกล้วย
อ้ำ
ชอบมาก
ชอบเหรอเขาทำอร่อยไหม สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ